สวัสดีครับ สวัสดียามแลงยามงายกับเจ๊อ้อยเฮาอีกอย่างเช่นเคย มื้อนี้เจ๊อ้อยพายำสูตรเด็ดๆ แบบสไตล์แบบบ้านๆ เป็นยำเล็บมือนางกับอิหยัง หมูสับบ่
ปลาหมึก
ปลาหมึก หมูสับ วุ้นเส้น ยำแบบสบายๆ มื้อนี้ ขั้นตอนแรกก็ตำบักพริกกับอันนั้น
ผงชูรส
กระเทียม ใส่ผงชูรสเข้าไป ผงนัว หลังจากนั้นก็ตามด้วยความหวาน น้ำตาล เผ็ด เปรี้ยว หวาน ประมาณนั้น รสดีนี่ใส่จักหน่อยหนึ่ง เพื่อความนัว อย่าใส่หลาย เดี๋ยวมันจะออกกลิ่นโพดนะ
เคล็ดลับความแซ่บ
เคล็ดลับความแซ่บ
ห้ามใส่น้ำปลาก่อนใส่บักนาว
อ๋อ ต้องใส่มะนาว
ต้องใส่บักนาวก่อน
เข้าไปด้วย
มันสิเฮ็ดให้น้ำเฮาข้น เพราะว่ากรดของบักนาวมันสิไปกัดกับผงชูรส
ล้างมือก่อน ไปช่วยหน่อย ไม่
บักนาวของพ่อบ่ล่ะ บ่พ่อนี่ได้ปลาใส่
เจ้า เจ๊น้ำ
เผ็ดเปรี้ยวหวาน ยำกินง่ายๆ สไตล์ยามมื้อแลง
น้ำมันจะเป็นข้นๆ
ใส่หมูสับ เล็บมือนาง แล้วก็ปลาหมึก ตามด้วยผัก เป็นหอมหัวใหญ่ ผักตองอู มะเขือเทศ
ผักตังสาย
ผักตังสาย
มีตัวขีดอยู่เหรอ ที่นี่อ่ะ เออ นี่อ่ะ หัวกระเทียม
แม่น
เอาออกมาไว้เฮือนมึงนั่นนี่
กระเทียมดอง
เอาไว้ สมบัติเขาว่าสิไปกินหนอก
อันนี้ สิบ่จาดปานใดเนาะ แล้วก็น้ำกระเทียมดอง
ใส่ช้อนเดียวพอ มันจั่งสิบ่เลี่ยน
เอ้า ซื้อรถไฟฟ้ามือสองลงไปถาม บ่ คิดแล้วคิดอีกมันว่า ผมก็แบบ
เอา ซิมเบิ่งบาด นี่พี่น้อง แซ่บๆ นัวๆ แนวนี้เลย เป็นไงรสชาติ ได้อยู่
ใส่ไปอีกบ่จักหน่อย
ออกหวานหน่อยหนึ่ง
พริกคือจั่งบ่เผ็ด แต่ว่าก็เผ็ด
ชิม ออกเผ็ดอยู่เนาะ
เผ็ด พอละ
เอาละ
มันสิคาว
คาวให้พี่น้องเบิ่งเบิ่ง
มันสิคาว คาวเดียวเบิด
คาวให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย ยั่วๆ
อ่ะ
มา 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 ซิม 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 ซิมก่อน
เอาตักเอาใหญ่
เผ็ด เปรี้ยว หวาน มีทุกรส ผ่าน
เบิ่งให้กู พัดลมนะ
ผ่านคัก ยำเลย อ๋อ เอา โซ้ย โซ้ย โซ้ย
บ่กินหรอ
มันก็เอามา
ผู้ใดมักข้าวก็มี
ไอติมก็บ่กินเลย
ไอติมไปไส ไปเรียกพี่ไอติมมากินข้าวไป เอา มันก็บ่กิน มา กินข้าว นี่ นี่ กินปลาหมูวะ
กินรอโฆษณา
บ่
ติดละคร
ขึ้นไปบนนี้
เอานะ
เดี๋ยวนี้
ขอปลั๊กเจ้าซาดบ่ได้
กิน กิน พากันกิน
ซิมยำเนี่ย